มีแต่เรื่อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเจี๊ยบ
ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เจเจจะมาชวนพวกเธอไปดูหนังที่จะทำให้รู้สึกเหมือนย้อนกลับคืนไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ผมต่างหาก
เรื่องราวของเจี๊ยบและน้อยหน่า เพื่อนซีที่เติบโตมาด้วยกัน
เขาชื่อน้อยนา
ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากนะแล้วก็เล่นกันเป็นประจำก็เลยทำให้เจี๊ยบมีแต่เพื่อนผู้หญิงทีนี้พอเริ่มโตขึ้นเจี๊ยบก็อยากเข้าแก๊งเด็กผู้ชายกับเขาบ้างไง
เราโตมาด้วยกัน บ้านก็อยู่ติดกัน เราจึงสนิทกันยิ่งกว่าใคร และขอแนะนำแก๊งของผม
แต่ว่าแจ็คเนี่ยที่เป็นหัวหน้าแก๊งจะยอมรับเจี๊ยบเข้าแก๊งก็ต่อเมื่อ เจี๊ยบต้องไปแกล้งน้อยหน่าให้แจ็คเห็นก่อน จะได้แสดงความเป็นลูกผู้ชายในความคิดของแจ็คไง ทีนี้พอเจี๊ยบทำตามที่แจ็คสั่ง น้อยหน่าก็โกรธมาก แล้วก็ไม่ยอมคุยกับเจี๊ยบอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งน้อยหน่ากำลังจะย้ายบ้าน พอเจี๊ยบรู้ข่าวก็รีบตามไปที่บ้าน แต่ว่าไม่ทันแล้ว เจี๊ยบเนี่ยรู้สึกผิดที่ทำให้น้อยหน่าเสียใจ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษเลยสักครั้งเดียว ไปติดตามมิตรภาพความทรงจำในวัยเด็กของพวกเขานะจ๊ะในแฟนฉัน วันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคมเวลา สามทุ่มสี่สิบ นาทีทางช่อง True Thai Film ช่อง หนึ่งสามเจ็ด และ สองสามหก วันนี้เจเจไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล